จ๋า
หืม
จ๋าช่วยต้าหน่อยดีต้าไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาอ่ะ จ๋าไม่อยากให้ลูกติดบุหรี่เหมือนพ่อมัน
บุหรี่เนี่ยมันไม่ใช่เชื้อโรคมันไม่ใช่เชื้อไวรัสนะ
ถ้าอยากมีลูกจริงๆก้าวไปให้หมอตรวจมาล่ะ
เออพวกมึง เรื่องรักริมรั้ว ตอนเนี้ยกูนัดโปรดิวเซอร์คุยแล้วเว้ยรับรองฉายโรงใหญ่แน่
ผมคาดหวังกับ thesis จบของพวกคุณมาก
คนอื่นเขาไม่อยากทำให้กูทำยังไงวะ
คุณกระตั้ววรเทพธรรมโอรสกรุณาชิดซ้ายจอดรถและยอมจำนนต่อเราหากกระทำการขัดขืน
กูออกมาหาข่าวแต่กูหลงทาง จะไปเนินหนึ่งสี่สองแปดไอ้เนนมึงต้องไปกับกู
ไม่ไปพี่ผมจะกลับบ้านพี่
แล้วมึงว่าไง
คิดจะทำอะไรเพื่อคนอื่นเขาบ้างปะ
ก็ไอ้ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย มันไม่ใช่เพื่อจ๋าวะ
ตัว มึงทำไมอะกู ตัดปั๊บ มึงลองถามตัวเองก่อนที่มึงทำอยู่เนี่ยมันดีพอสำหรับพวกเราไหม
กูไม่อยากได้แค่เห็นหลังพวกมัน ตอนที่พวกมันตาย
เพื่อนมันจะสำคัญแค่ไหนเชียววะ
มีเธอเป็นรักที่แสนงดงาม ช่วงเวลาสวยงามที่สุดเสมอเธอได้เข้าใจ มีเธอเป็นรักที่แสนงดงาม ช่วงเวลาสวยงามที่สุดเสมอเธอได้เข้าใจ